เรื่องย่อ LoveSick 2024 ชุลมุนกางเกงน้ำเงิน EP ที่ 8 “เอม-ลี” ออกอากาศวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 เวลา 23 นาฬิกาทางช่อง 9 กด 30 ความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับเอม รับบทโดยบิว บุษยา ทำให้ “ปุณณ์” ซึ่งรับบทโดยแอลม่อน ภูมิสุวรรณ ต้องขอเวลาทบทวนอะไรคนเดียว ในขณะที่ “เป้อ” รับบทโดยเชน ณัชพงศ์ กับ “มาวิน” รับบทโดยสกาย พสิษฐ์ ก็มีปัญหากันหนักมากขึ้น เมื่อ “เป้อ” พบว่า “มาวิน” ไม่ได้ถนัดเรียนสายวิทย์เลย เพียงแต่มาเรียนตาม “เป้อ” เท่านั้น ทำให้ “เป้อ” ต้องพยายามไล่ “มาวิน” ให้เปลี่ยนสายการเรียน ด้วยคำพูดที่ทำให้คนฟังรู้สึกเสียใจ ทางด้าน “โอม” รับบทโดย เอ็นเจ ดีพร้อม ก็ยังคงทำหน้าที่สอนดนตรีให้กับ “มิก” รับบทโดยโตโต้ ทยวัฒน์เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนไปก็คือถามเรื่องส่วนตัวของ “มิก” มากขึ้น จนทำให้ “มิก” จับได้ว่า “โอม” กำลังทำตัวเป็นพ่อสื่อ ทำให้ “มิก” รู้สึกผิดหวังในการกระทำของ “โอม” เป็นอย่างมาก และความวุ่นวายในฝั่งของ “ปุณณ์” กับ “โน่” ที่รับบทโดยโปรเกรส ภาสวิชญ์ ก็ยังคงไม่จบสิ้น เมื่อ “ปุณณ์” ที่กำลังเริ่มรู้สึกดี กลับต้องเจอกับความจริงบางอย่างของเอมกับลี ที่รับบทโดยไอซ์ ณัฐอรเข้าด้วยตาของตัวเอง ติดตามรับชม LoveSick 2024 ชุลมุนกางเกงน้ำเงิน ออกอากาศในวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนนี้ เวลา 23 นาฬิกาทางช่อง 9 กด 30 และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ของ เทีย 51 และดูออนไลน์เวอร์ชั่น uncut ได้ทาง iQIYI